โอเค สวัสดีกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมปรับเสียงก่อนนะ โอเค น่าจะได้ละ วันนี้ผมเล่นตัวละครที่มีชื่อว่านิกกี้นะ ตามที่คน request ขอ
頑張って生き残ってください。
ว่าให้เล่นสายหมัดได้ ผมก็จะเล่นให้
心配する暇あんなら応援頼むぜ。
รอเวลาแบบว่า โอเค มันมีเหมือนเวลาให้รอนะ <coughs> นั่นคือเซต route แห่ง รัฐหรือเปล่า ไม่อะก็ไม่เชิงนะ โอเค แล้วก็หาหนังอันนึงอะ กิ่งไม้ก็ทำได้ แต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่
これがリアルだぜ。お前
นิกกี้ ทำไมผมเล่นนิกกี้ เพราะมันเป็นตัวละครที่แบบว่ามัน safety สุดแล้ว
あ
มันไล่ที่ได้ฮะ คุณดูมันไล่ที่ได้ แล้วก็มันมี skill ลด damage ด้วย มันเป็นตัวละครที่แบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรมาก ต่อไปครับ ศาลากลาง แล้วก็ไปโรงงานก็นี่ต่อ <coughs> ที่จริงเราต้องการแร่เหล็กนะ แต่ว่าไม่เป็นไร มีคนอยากเทคสุดกับผมว่ะ กินเลยละกัน โอเค เดี๋ยวก็หาใบพัดอะ ถุงมือไม่ต้องหรอก เหลือ2สิ่งมั้ง ก็ประมาณ2สิ่ง2อย่างแหละ มีขาดแค่ค้อนแล้วก็โซ่ โอเค แล้วก็ เนี่ยได้แล้ว โอเคครับ ได้หัวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปรีเซ็ตใหม่ เหมือนเดิม ลูกแก้วครับ ลูกแก้วไม่เจอเปล่า ถ้าเจอก็ดีเลย <coughs> แล้วผ้าก็ต้องทิ้งเพราะว่าเราได้ครบแล้วด้วย เป็นไง เป็นไง ดีป่ะ ดี อย่างหนึ่งก็เป็นสลามกับตัวเมืองฮะ หาไอ้ปอกแขนนั่นเอง เห็นมีการจัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะ แต่ว่าทัวร์นาเมนต์ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่า มันแบบมันดูแบบทุลักทุเลอะสำหรับผมคิดอย่างเงี้ย <coughs> ทิวเขากับป่าแหละ มันมีแค่2ที แปลกๆไปหน่อย <coughs> โอเคครับ ได้ละ มีเปล่า โอเคขอบคุณ ที่เหลือก็ขายได้เลยครับแล้วก็หาไก่อีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่ว่า โอเคได้ละ อันนี้ก็ถือว่าเกือบฟูลนะ เหลือ อะไรนี้เนี่ยหน่อย โอ้ แต่ก่อนมันต้องอันนี้นะอะไรวะมัน สิ่งที่เราต้องการก็คือแอลกอฮอล์นะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นเซตอย่างเงี้ยคือเจอแน่ๆ เดี๋ยว โอเคที่เหลือก็ปั๊มมานะ เจอไก่เปล่า <coughs> เดี๋ยว
ぶっ飛ばしてやる。
เด็กดีเป็นเด็กดีจังเลย
あお
ได้แอลกอฮอล์มาแล้ว
あ
เดี๋ยวเราต้อง
あお
กดไม่ติดเหรอ <coughs> ทำอาหารเซตเดียวกันนะอันนี้ผมเตือนสติให้กับคนบางคนนั่นแหละ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำอาหารคนละอย่างก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่อะ มันไม่ค่อยโอเค <coughs> รู้สึกมันจะเปลี่ยนไปหลายๆอย่างทำให้แบบว่า นั่นแหละฮะ เราก็ไล่ที่ได้นะ ทำไมถึงเอารูนเขียวมาเพราะมัน balance ผมว่ามัน balance นะ รูนพวกเนี้ย เอ้ยปลาตีนปลาเมียนเดียวอะ
最終生存者3人です。
ลำ
ぶっ飛ばしてやろうか。
โอ้
あ。
<laughs> เออ แดกตับคุณเลย ไม่เป็นไร อย่าคิดมาก
3回目の禁止区域が選定されました。
เจอเปล่าเจ๊เขียว
お前。
最終生存者2人です。
อุโมงค์ยังไม่ปิด ก็ได้อยู่นะ แต่ว่า มันไม่มียานะด้วยมันเอาออกไปแล้วฮะ ก็แอบเศร้านะแต่ก็ต้องทำใจกับมันนะ เหลือ2คน รูทอย่างนี้ก็คือเล่นเบสิกได้แหละ
お、これがリアルだぜ。レディーアクション。
ได้แล้วล่ะ เรียบร้อยติดติกะ ชนะนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เหลือ ไม่เหมือนมันไม่มีใครคนนะเนาะ <laughs> สแต็กเดียวกันก็ได้ หาเนี่ย กาเจออีกว่า <coughs> ต้องรีบทำรู้นะถ้าไม่ทำก็ไม่ทัน
4回目の禁止区域が選定されました。
あご
โอเคได้แล้ว
これがリアルだぜ。
<coughs> เฮ้ยสวยมียานี้ด้วย มันบัฟมาใหม่ทำให้รู้สึกดีใจมากนะ เนี่ยคือแบบมันอีกไม่กี่เวฟมันก็คือแบบหายากเว้ย เนี่ยโอ้โหน้ำตากูจะไหลนี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้อง เอามาอย่างถูกต้องมาก หาไฟแช็กอะ เฮ้ยมีเปล่ามา กล่องปล่อยมันไปด้วย เนี่ยกินปึ๊บ
お前
ชนะ
あご外れても知らないぜ。
3ที่สุดท้าย นั่นคือแบบ3ที่สุดท้ายมันยังอยู่กลางคืนอยู่เว้ยคือแบบ ไอ้ห่ำเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ก็ทำอาหารเรื่อยๆฮะ ผมว่าเจ๊เขียวมันทำอาวุธได้ถ้าคุณแบบว่ามีของพร้อม
おあご外れても知らないぜ。
<coughs> ไม่มีแล้วหรอไฟแช็กอะจบ
トリプルキール。
ก็ประมาณนี้นะแต่ทำไมผมถึงเล่นนิกกี้มากกว่าฮยอนโอเพราะว่ายังไงซะมาร์ทอะมันก็ต้อง มาร์ทยังไงมันก็ต้องเอสอยู่ดีเว้ยถ้าอยู่ late game อะ คุณสู้กับการที่คุณเอาแย่งที่ง่ายกว่าเยอะเลยเว้ยคือนิกกี้ทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ยิ่งต่อยลด stamina อีกทั้งถ้าคุณเก็บ stack ได้4คุณกดก็คือลด damage ตั้ง7หน่วย คือแม่งดีมากเลยเว้ยแล้วถ้าแม่งตีติดกันก็คือลด 30% อะ จากตีปกติ40แล้วประมาณไม่เกิน10เองแล้วก็8นั่นแหละคือที่ว่าเป็นที่สุดของการยึดที่เราอะ มี โยฮาน แล้วก็มีนิกกี้ที่ดีนะต้นเกมที่ดีครับ โยฮานทำไมที่ถึงว่าดีฮิวอะไรเสีย stamina แค่5หน่วยก็ฮิว5มันก็เหมือนลด damage 5หน่วยคุณคิดอย่างนี้ไปลด damage ตั้ง5หน่วยต่อ แต่ละครั้งแต่ว่าถ้าให้ดีจริงๆก็นิกกี้ดีกว่าลด damage 7หน่วยพื้นที่สุดท้ายคุณกดคุณเจอเจ๊เขียวคุณเก็บอะดรีนาลีนมานั่นแหละคือตอบโจทย์ที่สุด สำหรับผมนะเพราะว่าทำอาหารนะกูจะทำอาหารต่อเพราะว่าในเกมก็ต้องสู้อะมียาฮิวประมาณ100 up ไม่ก็70 up ที่เราก็วัดดวงในการกินฮิวอะ เกมนี้มันต้องเกมจิตช้าแหละผมว่า <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าของครับ